สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามายังช่อง MAMA JOOM แอนน้องเนื้อเพชรนะครับ วันนี้พวกเรามาเที่ยวกันที่ตลาดน้ำอโยธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้ววันที่เรามาเนี่ยนะครับ เป็นวันที่หมดการล็อกดาวน์ระลอกแรกนะครับ ตอนนี้ระลอกสามแล้วนะครับ เรานำคลิปเก่ามาตัดให้ได้ชมกัน นี่เป็นกำแพงจำลองนะครับของกรุงศรีอยุธยา
นี่คือเรือของเราครับผม
และนี่ก็คือเรือของเราครับ
ลำไหนเอ่ย
ที่ป๊าป๊าบอกไปแล้วนะฮะ
ลำนี้ใช่ไหม
นั่งได้หลายคนครับ นั่งได้หลายคนเลย เข้ามาเนี่ยก็เสียเงินนะครับ เพื่อที่จะนั่งเรือลำนี้นะครับ ให้พี่เขาเป็นค่าน้ำมันและดูแลพวกเรานะครับ นี่ด้านซ้ายเป็นตลาดน้ำนะครับ ตอนที่ไปเนี่ยคนก็ยังเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนเวลาที่ป๊าป๊าไปนะฮะเป็นเวลาที่เย็นแล้วนะฮะนี่ก็ชมตลาดน้ำชิวๆกันไปนะครับ
อะไรเพชร อะไรโชว์เนี่ยโชว์อะไรเนี่ย
มาถึงเย็นแล้วนี่ แต่ก็ยังมีของขายนะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ไปยังไงก็ดูเวลาเปิดปิดด้วยนะฮะ ประเดี๋ยวไปแล้วเนี่ยตลาดน้ำจะปิดนะครับ ไปถึงเนี่ยเราก็นั่งเรือวนก่อนรอบนึงก็ได้นะครับ แล้วค่อยเดินนะครับ จะได้เห็น location ทั้งหมดในตลาดน้ำนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนและมีอะไรขายบ้างนะครับ ตอนที่ป๊าป๊าไปเนี่ยก็นั่งเรือก่อนเลยหนึ่งรอบนะครับ นี่จะได้เห็นรอบๆเลย จากนั้นเนี่ยเราก็เดินเล่นนะครับ อย่าลืมแล้วกันนะครับ ระหว่างที่เดินเนี่ยก็จะมีนะครับอาหารนะครับให้เราได้ทำบุญนะครับ
อ่าฉีกฉีกมาป้าถือนี่ให้
ซื้ออาหารให้น้องปลาสวายนะครับ นี่น้องเพชรไม่พลาดแน่นอน ซื้ออาหารแล้วก็อาหารปลากันไปนะครับ
มาแล้วปลามาแล้ว
มาไหมปลา มาแล้ว
บลุบแล้วบลุบแล้วปลาบลุบแล้ว
มีการให้ออกซิเจนปลาด้วยนะครับ เนื่องจากที่นี่ใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ น้องปลานะครับ วันนี้ไปเนี่ยร้านเนี่ยเปิดกันเต็มเลยฮะ นี่คือจะปิดแล้วนะ ร้านเขาก็เปิดกันเกือบทุกร้านเลยนะครับ
ไปเลยปลาปลาปลาอะไร
อาหารเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เขามีขายสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเพียงพอแน่นอนนะฮะ
อะไรวะอะไรวะ
นี่หาอะไรเอ่ย <laughs> ยังพูดไม่เก่งเลย
อ้าวติดแล้วติดแล้ว
อืม
ติดแล้วเรียบร้อย
เล่นกันไปครับ ตามภาษาเด็กๆนะครับ
ร้อยแล้ว อันหนึ่งเหรอ
ฟันดาบฟันดาบกันฟันดาบกันนะป๊าป๊า อื้อหือติด
โอ้ ดูชิเนี่ยสู้กับป้าเหรอโอ้ยโอ้โหติดเลยโอ
ติด <laughs> สู้กับป๊าป๊าอืม
้ โอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว
ร้านรวงเยอะแยะครับ เห็นไหมฮะที่มองเห็นเนี่ยก็มีเสื้อผ้าด้วยนะครับ
เรียบร้อย เขาไม่ออก
เอ้า นี่เจ้าถิ่น ซ้อมฟันดาบอือหือ
โอ้ โหดูนะโอ้โห โอ้โหดูดิฟันฟัน
อื้อหือ อุ้ยหนัก <laughs> ออกแรงเยอะไปหน่อย
ยอดเลยนี่ คือขุนศึกของอโยธยา
และนี่ครับพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับจังหวัดอยุธยานะครับโรตีสายไหมนะครับขึ้นชื่อมากนะฮะอร่อยอร่อยกันไปครับ
สามสิบห้าสามชุดร้อย
ทานกันแต่พอควรนะครับเพราะว่ามีความหวานเยอะนะฮะแต่อร่อยครับ นี่สามชุดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งชุดเนี่ยเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทนะครับส่วนใครที่จะซื้อไปฝากกันเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะฮะและราคาพิเศษด้วยนะครับ ด้วยความที่เราไปเย็นแล้วนะฮะก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร ทางออกเนี่ยครับสุดท้ายเลยมีน้องปลาให้เราได้ให้อาหารนะครับ นี่ดูดแล้วอ่ามีความกลัวนะครับนี่ปลาเขาก็ดูดนมเป็นนะเห็นไหม <laughs> ขวดนมของคนเลยเลยเนี่ยเป๊ะเลย สวยด้วยเนี่ยตัวเนี้ยดู ดูสีสันเขาสิป่านี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะ
อ่าวันนี้น้องเพชรลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายส่งจูบส่งจูบปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊งปิ๊งหน่อย
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับพระแต่กรุณามากๆนะฮะกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับพวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ